ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 27 นะครับ มีนาคมนะครับ มาเบิ่งนะครับ มันนานะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ เริ่มเหี่ยวแห้งตายแล้วครับพี่น้องนะ มันนาถ้าโดน ถ้าฝนตกมาแฮงจังซี่นะครับ บ่รู้ว่ามันสิมาแฮงขนาดนี้นะครับ กะเป่งน้ำออกอยู่ครับ แต่เป่งได้บ่เบิดนะครับ เมื่อคืนก็ตกมาอีกครับนี่ ผลที่ตามมาก็คือนี่แหละครับ เริ่มเหลืองแล้วนี่ครับ มันอีเหลืองน้อยนะครับนี่ อีเหลืองน้อยหรือระยอง 4 นะครับ หลายคนก็แต่ละพื้นที่ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นจั่งใดคือกันนะ บาง แต่ที่ได้พันธุ์มาเขาว่าอีเหลืองน้อยนะครับ มันสิได้พันธุ์บ่น้อนี่น้อ เหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งก็สิได้ถอน มันสิได้ถอนบ่ล่ะนี่ สังเกตเบิ่งแล้ว เริ่มเหี่ยวแห้งตายไปแล้วครับนี่ บางหม่องก็สิโซน้ำแล้วครับ เพราะว่าเป่งน้ำออกได้มันได้บ่เบิดนะ ความชื้นมันหลายเกินไป นี่คือผลเสียของมันครับนะ ผมเฮ็ดมันงานนาปีแรก ก็บ่รู้ว่าคู่ปีมันก็ฝนบ่มีเนาะ มันก็แห้ง หรือว่ามีความชื้นพอที่จิให้มันน่ะเกิดอยู่ แต่ข้างบนพุ้นหม่องบ่ท่วมมันก็บ่เหี่ยวครับ หม่องน้ำข้างล่างนี่หม่องน้ำท่วมเป่งบ่ออกอะ เป็นจางที่เห็นนี่แหละครับ เริ่มเหี่ยวเริ่มเหลืองครับ ถ้าได้ก็สิได้ข้างบนนะครับ ลองโกยเบิ่งหัวเบิ่งได้ใหญ่กว่าหัวแม่ตีนอยู่ครับนะ ก็บ่รู้ว่าถึงตอนกู้ก่อนทำนามันสิได้หลายได้น้อยส่ำใด ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยไปนะครับ นะ ทดสอบทดลองปีแรกก็เจอเหตุการณ์อุปสรรคหลายอย่างอยู่นะครับ ลงทุนไปหลายบาทนะครับ ปลูกไปกับเบิดหลายนะครับ ลงทุนพันธุ์ แต่ว่าพันธุ์บ่ได้ซื้อครับ เป็นพันธุ์ของเจ้าของ ก็ยังดีเนี่ย มันเป็นพันธุ์ของเจ้าของบ่ได้ซื้อครับ แต่ก็ถือว่าต้องคิดค่าที่ลงทุนไปนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถไถ บ่ว่าสิเป็นเหื่อเป็นแฮง เป็นค่าแรงอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าก็ มองสิได้มันก็พอมีอยู่แต่ลองเบิ่งว่า ตอนถอนน่ะ คิดยากอย่างหนึ่งครับคือว่าคือสิขนยากคักเด้อ ลงยากครับ ลงยากก็สิได้แบกพุ่นแล้วครับพุ่นขึ้นไปข้างบน ระยะทางเกือบมันเป็น100 เมตรพุ่นแล้วครับคันข้างบนพุ่น นะครับคันได้แบก หมดสวนนี่ก็ เรียบร้อยแล้วครับ นะยิ่งมาเจออุปสรรคปัญหาจังซี่ก็ บ่แม่นแนวทางที่ดีที่ต้องเฮ็ดมันงานนาครับ นี่คือเป็นประสบการณ์ครับ หน้านี่ผมอาจปีหน้าอาจสิบ่ได้เฮ็ดมันงานนาอาจสิได้ปลูกอย่างอื่นนะครับ มีสิ่งที่จะปลูกอย่างอื่นก็มี ฟักแฟงนะครับ ฟักแฟงกับ ฟักทองครับฟักอึบ้านเฮาเนี่ยครับ นี่ นำตามร่องนี่ผมปลูก ข้าวโพดนะครับเพื่อว่าถ้าได้กินฟักแล้วก็สิได้เป็น อาหารสัตว์ เอาให้งัวแต่ว่า น้ำท่วมตายหมดครับนี่ ก็ เฮ็ดจะได้บ่ได้แล้วเนาะก็ของเปงบ่ออกนะครับ เขากำลังขึ้นหลายเลย รถเกี่ยวเหียคักเลยปีนี้ คูโบต้า ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ทางพุ่นทางอื่นเป็นจังไดแหน่ผู้ใดเฮ็ดมันงานนาได้ประโยชน์ได้ ผล นะครับ มี เหตุการณ์อันใดที่พอเป็นอุปสรรคคือผมบ่นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อครับ นะ คือว่า แต่พื้นที่มันก็บ่คือกันเนาะฝนตกก็ยังตกบ่ทั่วฟ้าเนาะมื้อนี้ก็ยังตก หม่องแหน่ตกแห้งหม่องแหน่ตกบ่แห้ง นะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับนะหรือผู้ใดมี วิธีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันใดที่ให้มันเกษตรกรเฮาที่มันสิได้ แก้ไขเหลือให้มันได้ผลผลิตครับ ยินดีรับฟังนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมทำปีแรกก็สิทำ ทดลองทดสอบ เบิ่ง เพราะว่าปีก่อนเขาพากันเฮ็ดแล้วเขา พวกมันงานนาเขาได้ นะครับ ต้องลองวิเคราะห์แล้วก็คือมันใดที่ ผู้ใดที่อยู่หน้าลงนี่ บ่สมควรเฮ็ดแล้วครับ เพราะว่าถ้าฝนมา แค่อาทิตย์เดียวก็น่าสิเน่าแล้วนะ ถ้าฝนมาตอนช่วงมันสิได้หมากได้ผลเนี่ยครับ บ่สมควร ถ้าทำก็ที่ทำนาโน่นๆแหน่ เป่งเป่งได้ออกได้ดีนะครับ น้ำบ่ขังครับ ก็มีข้างบนนะครับ เหลืออยู่ 1 ไร่ละครับ ยังบ่ทันได้ถอนนะครับ สิถอน สิตัดเป็นลำแล้วก็เพื่อที่จะได้ปลูกเป็นพันธุ์ ก็สิได้เอาพันธุ์ในนี่แหละมาเป็นพันธุ์แล้วก็สิได้เอาไปขยาย เพื่อว่าเหลือก็สิได้ไปขยายอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวที่มีอยู่ก็สิได้ขยับขยายไปแปลงอื่นๆนะครับ ดีกว่าไปซื้อเขานะครับ ไปเฮ็ดแปลงอีกได้หลายแปลงอยู่นะครับ ไปหาเฮ็ดแปลงมันนะครับ ครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับเด้อ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว บ่ได้ออกมาไฮ่มานามาท่งนะครับ ตอนนี้ช่วงยากงานยากเวียกอยู่ ยังบ่ทันได้ปิดเทอมครับ ฝากกดไลค์ ถ้ามีประโยชน์หรือว่าผู้ใดมีคอมเมนต์ที่ว่าพอแนะนำนะ ชาวเกษตรกรของเฮาได้ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ มื้อนี้เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมันงานนานะครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ เหี่ยวแห้งเบิดละนะครับ ฝนก็กำลังสิตกอีกนะครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเด้อ นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ